สามสอง
ครับวันนี้วันนักข่าวนะครับ สมาคมนักข่าวนครพนมเรามาเลี้ยงอาหารกลางวันที่โรงเรียนบ้านดงโชค ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวเราไปตามดูกิจกรรมกันนะครับ วันนี้สมาคมนักข่าวนะครับ มาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านดงโชคครับ โรงเรียนนี้ เป็นโรงเรียนที่เป็นข่าวนะครับ มีคุณครูแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีนักเรียน สิบเก้า คน นะฮะวันนี้เราก็เลยเดินทางมา เลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ก็ได้รับ ทราบข่าวจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาบอกว่าก็มีครูมาช่วยแล้วนะครับ จำนวนสองท่านนะครับ แล้วก็มีครูจิตอาสามาช่วยหนึ่งท่านนะครับ ครูจิตอาสานี่ก็เป็นคุณครูที่รอบรรจุนะครับ สอบบรรจุได้ที่ จังหวัดอื่น แต่ว่ายังไม่ได้เรียกบรรจุก็เลยอยู่ว่างๆครับ ก็เลยมาเป็นจิตอาสาสอนนักเรียนนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านดงโชคนี้ถ้าพูดถึงก็ไม่อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าประสบปัญหาเนื่องจากว่าลูกหลานคนที่ มีฐานะก็จะ พากันเข้าไปเรียนในเมืองหมดนะฮะก็เลยทำให้ โรงเรียนแห่งนี้ครับมี นักเรียน น้อยมากนะครับ ก็คือแค่สิบเก้าคนนะฮะ แล้วก็เป็นคุณครูเนี่ยนะครับที่เราได้มานะครับ สวัสดีครับท่าน
ครับผม
ครับผมเอาแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อคุณครูสมบัติโสมีครับ
ครับ อยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับผมสอนที่โรงเรียนบ้านดงโชคครับ
นานหรือยังครับท่าน
อ๋อสอนได้ผมเพิ่งมาบรรจุได้ประมาณ หนึ่งปี
ครับ
นิดๆครับ
อืมเป็นไงครับปัญหาที่นี่มีปัญหาอะไรบ้าง
อ่าปัญหาที่นี่ใช่ไหมครับ อ่าส่วนใหญ่ เนาะเนื่องจาก โรงเรียนนี้ มีนักเรียนน้อย
ครับ
นะครับบุคลากรเราค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ ปัญหาที่เจอก็คือภาระงานของคุณครูนี่นะครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเหมือนกับผมเป็นทุกอย่าง
ครับ ครับ
รวมถึงนักการภารโรงผมก็ต้องรับผิดชอบ
ครับ
งานความปลอดภัยงานอาหารกลางวันโครงการ
อ่า ครับ
เจ้าหน้าที่พัสดุมันมันมันมารวมอยู่ที่
ครับ
ตัวผมเพราะว่าผมอ่าทั้งโรงเรียนมีผู้ชายคนเดียว
เรียกคุณครูคนเดียว มีผู้ชายคนเดียวนะครับผมครับเปิดโดยพื้นเพคุณครูเป็นคนที่นี่ไหมฮะ
ครับผมเป็นคนนครพนม
เป็นคนบ้านนี้ไหมหรือว่าต้อง
เป็นคนตำบลบ้านพึ่งครับ
ตอนคือก็ต้องเดินทางมาหรือว่ามีบ้านพระครูที่นี่
อ่า เดินเดินเดินทางไปกลับครับ
เดินทางไปกลับเนาะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็เป็นวันนักข่าวเป็นยังไงบ้างที่นักข่าวมาทำข่าวแล้วมาเลี้ยงอาหารกลางวันครับ
อ๋อก็รู้สึกขอบคุณมากครับ
ครับ
ที่ทางอ่านักข่าวนะครับอ่าได้มาเลี้ยงขนมเลี้ยงไอติมกับเด็กๆนะครับเด็กๆก็ดีใจ
ครับ
นับเวลารออยู่พอแต่ชทราบข่าว
ครับ ครับ
ว่าจะมีอ่า นักข่าวจะมาเลี้ยงข้าวนะครับ
ครับ
เด็กๆก็ดีใจ
อ่าโดยโดยพื้นเพชาวบ้านเป็นไงบ้างที่นี่ครับเด็กนักเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองมีฐานะเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อโดยภาพรวมส่วนใหญ่อ่า ผู้ปกครองที่ส่งลูกมาเรียนที่นี่ส่วนใหญ่จะมีฐานะค่อนข้างที่จะอ่าติดขัดเรื่องอ่า
ครับ
งบประมาณ
ครับ
นะครับที่จะส่งไปสองก็คือเด็ก ก็จะอยู่กับตายาย
อ๋อ
ซึ่งปัญหาก็คือถ้าอยู่กับตายายเวลาไปรับไปส่งมันอันตรายนะครับ
อืม
ในเมือง ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ
มีกี่หมู่บ้านครับมาเรียนที่นี่
อ่าหมู่บ้านเดียวครับ
มีหมู่บ้านเดียวนะครับ คือบ้านดงโชคเนาะ
ครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับผม
ครับ นี่คือ การมาเลี้ยงไอติมเด็กนักเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวอาหารกลางวันตามมานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวันนักข่าวที่นครพนมครับ ได้นำอาหาร หวานข้าวแล้วก็ไอติมนะครับ ไอศครีมเด็กๆก็ชอบนะครับ นี่ตัวเล็กตัวเล็กเข้าแถวก่อนนะครับ มา เอ่อเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ วันนี้ก็มารับไอศครีมก่อนนะครับนี่ครับ ก็รายละเอียดต่างๆ ก็สัมภาษณ์ท่านผอ.
เด็กๆโบกมือหน่อยลูกโบกมือหน่อยลูก
ไปแล้วนะฮะซึ่งเป็นผู้ ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับนะครับ ก็มี เด็กนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาในชุด เขาเรียกว่าเสื้อลายขอนะฮะนี่เสื้อลายขอ นะครับ
ปหนึ่งนี่แหละครับ ปอะไรลูกปหนึ่งเรียนเก่งๆลูกนะ
ครับอันนี้ท่านสส
โรงเรียนบ้านดงโชคก็เหมือนโรงเรียนอื่นๆลูกไม่ได้แตกต่าง
อดีตสสเจ็ดสมัยครับท่านคันคายอธิอัธสิทธิ์สวัสดิสิทธิ์นะฮะนะฮะ นี่ก็ นะครับ เป็นโรงเรียน นะครับ ก็คุณครูคนสวยสวัสดีครับ โอ้ คุณครูคนสวยนะครับ นี่ก็ มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงโชคนะครับ ครับ ครับ
เที่ยงให้กับ นักเรียนที่ดงโชคนะครับเป็น
ก็
อ่านักเรียนเด็กๆน้องๆนะครับโอ้โหเข้าคิวกันเพียบเลยนะ
นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ มาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะครับ นะครับ สิบ สิบเก้าคนเท่านั้นเองนะครับ โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ ใกล้เมือง แต่ว่าก็ คนที่ก็มีฐานะเข้าไปเรียนในเมืองกัน แต่ว่าที่นี่ก็เลย ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนที่ อยู่กับตากับยายนะครับ นี่ก็ วันนี้ทางสมาคมนักข่าวนครพนมครับ ก็ได้รับ การสนับสนุนจากทางด้านของ อ่าผู้มีจิตศรัทธานะครับ ร่วมบริจาคมานะครับ นี่ครับหนูน้อยก็ได้รับไอศครีมวันนี้ก็อิ่มกันนะครับ วันนี้นะครับ นะครับ นอกจาก ไอศครีมก็มีข้าวกล่องมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีขนมจีนมาให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับคือโรงเรียนบ้านดงโชคนะครับ นะครับ โรงเรียนบ้านดงโชคก็สถานที่ก็กว้างขวางนะครับ นะครับ เรามาคุยกับคุณครูจิตอาสาก่อนนะครับ ให้คุณครูได้หันหน้ามาทางนี้ครับ หันหลังไปทางนักเรียนนะครับ ชื่อคุณครูอะไรครับผม
สวัสดีครับผมชื่อครูชัดชัยจันทร์ศรีเมืองนะครับ
ครับ
ก็มาเป็นครูจิตอาสานะครับ อยู่ ที่โรงเรียนบ้านดงโชคนะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
ครับ
ก็
อ่า เอ่อยังไงถึงได้มาเป็นครูจิตอาสาครับทราบข่าวยังไงครับ
ครับพอดีเห็นข่าวใน TikTok นะครับก็ติดตามในทางโซเชียลเนาะก็เห็นว่า
ครับ อ่า
มีบุคลากรน้อยนะครับ
ครับ
ไม่เพียงพอต่อ ต่อนักเรียนแต่ว่าถามว่าเพียงพอไหมในในอัตราตำแหน่งก็เพียงพอนะครับสำหรับข้าข้าราชการเนาะก็
ครับ
แต่ว่าในเรื่องครบชั้นก็ เราก็ต้องบริหารจัดการให้ให้ได้ดีที่สุดนะครับก็เลยมาช่วยนะครับใน
อ่า มาช่วยเนาะ
การวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ
ครับ โดยโดยคุณครูก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลยและเป็นจิตอาสาจึงตรงเลยนะ
ครับเป็นจิตอาสาโดยตรงครับไม่ได้รับค่าใช้จ่ายค่าจ้างอะไรต่าง
ครับ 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 ก็ทราบว่าคุณครูก็จะอยู่นี่อาจจะไม่นานเพราะว่ารอบรรจุใช่ไหมครับ
ๆครับรอบรรจุอยู่ครับจังหวัดจันทบุรีครับเขตสอง
เพราะอยู่จันทบุรีนะฮะ ก็ขอบคุณคุณครูครับที่มาช่วยดูแลนักเรียนทราบว่าเดินทางมาไกลด้วยนะคุณครูเดินทาง
ครับ
มาจากอำเภอไหนนะ
ก็ อำเภอปลาปาก
อำเภอปะปางห่างอย่างนี้ก็ กี่กิโลฮะ
เกือบเกือบสามสิบกิโลครับประมาณ
กี่สามสิบกิโลนะฮะก็เสียสละทั้งค่าน้ำมันรถเสียเวลานะครับก็มาเป็นจิตอาสาให้กับ นักเรียนเพื่อที่จะรอไปบรรจุต่อไปที่จันทบุรีนะฮะขอบคุณครับคุณครูครับผม ขอบคุณครับนี่ก็เป็นคุณครูอีกท่านหนึ่งครับที่มาเป็นจิตอาสา ครับ ครับอันนี้ท่านนายกสมาคมนักข่าวนะฮะ <laughs> ก็วันนี้ก็มา ครับ ครับอันนี้ก็นักเรียนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ อ้าวเราเห็นคุณครูคนสวยนะครับสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
มาอยู่นี่นานหรือยังครับ
อ๋อ ประมาณ หนึ่ง ปีกว่า
หนึ่งปีกว่าแล้วเป็นไงบ้างได้เจอปัญหาอะไรบ้างไหมที่นี่มีปัญหาอะไรบ้าง
ก็ โอเคนะคะ นักเรียนก็น่ารักค่ะ
น่ารักนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ <laughs> อ่ามีกี่คนนะฮะ
อ่า เด็ก สิบเก้า คนค่ะ
สิบเก้านะฮะ
ค่ะ ครูและบุคลากรรวมกันแล้วก็ ห้า คนค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับคุณครูคนสวยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางสมาคมนายกสมาคมนักข่าวนะ
ก็ขอให้ ครั้งต่อไปก็จะอาจจะมีมากกว่านี้ นะ นะ โอเคครับ
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับท่านนายกสมาคมนักข่าวนะครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศเช้าวันนี้ครับที่โรงเรียนบ้านดงโชคครับ
เข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆใส่สติกเกอร์ใส่หัวใจด้วยครับ
อืม
สำหรับโรงเรียนแห่งนี้ก็มีเด็กนักเรียน รวมกับ เด็กเล็กของเทศบาลตำบลหนองญาติก็รวมกันสามสิบสี่คน
ขอบคุณครูครับ
ไม่มีใครว่างถ่ายรูป
อนุบาลหนึ่งถึง
อืม
ภาพนิ่งด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกกล้องนึงภาพนิ่งหน่อย